Don Vito Corleone ชายผู้เปลี่ยนความภักดีให้กลายเป็นอาวุธ และเปลี่ยนอิทธิพลให้กลายเป็นมรดก วันนี้เราจะพาคุณย้อนรอยชีวิตของเขาจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ สู่จุดสูงสุดของอาณาจักรมาเฟียในตำนานกับผ่าซีนธุรกิจ คำเตือน คลิปนี้อาจมีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของภาพยนตร์ชุด The Godfather เพื่อการศึกษาเรียนรู้ด้านธุรกิจ ถ้าอยากได้อรรถรสแบบเต็มอิ่ม แนะนำให้ไปรับชมภาพยนตร์แบบตัวเต็มก่อนนะครับ หากจะพูดถึงหนังมาเฟียที่ดีที่สุด คุณจะนึกถึงเรื่องไหน The Godfather คงเป็นอันดับหนึ่งของใครหลายๆคน ที่ไม่ใช่แค่ภาพยนตร์ที่ให้แค่ความบันเทิง แต่คือบทเรียนชีวิตและกลยุทธ์ธุรกิจในคราบอาชญากรรม วันนี้เราจะพาคุณย้อนสู่เส้นทางของ Don Vito Corleone ชายผู้สร้างอาณาจักรที่ไม่มีใครเทียบ ชีวิตของดอนวีโตเริ่มต้นในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชื่อว่าคอริโอเน่ ประเทศอิตาลี ในปี 1892 เด็กชายวิโต อันเดรโอเน่ เกิดในครอบครัวเกษตรกรที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปเมื่อเขาอายุได้ 9 ขวบ วันหนึ่งพ่อของเขาถูกโปงเพราะไปขัดแย้งกับมาเฟียในพื้นที่ และครอบครัวของเขาก็คือรายต่อไปทำให้ผู้เป็นแม่ต้องเสียสละเพื่อปกป้องชีวิตของเขา วีโตจึงต้องลี้ภัยไปยังสหรัฐอเมริกาเพียงลำพัง พร้อมความเศร้าและความเครียดแค้น ในนิวยอร์กเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองได้เปลี่ยนนามสกุลของเขาเป็นคอริโอเน่ตามชื่อบ้านเกิด จนเป็นที่มาของชื่อวิโตคอริโอเน่และได้เริ่มต้นใช้ชีวิตในฐานะผู้อพยพที่ยากจน นั่นทำให้วิโตต้องทำงานหนักในทุกทางเพื่อประทังชีวิต แต่มันก็ช่วยให้เขาสะสมบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการสร้างเครือข่าย และการอยู่รอดไปพร้อมกัน ซึ่งจะมีผลกับชีวิตเขาในอนาคต ในย่านลิตเติ้ลอิตาลีแห่งนครนิวยอร์ก วีโตเติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มที่ฉลาดและรอบคอบ เขาแต่งงานกับคาเมล่าและมีลูกด้วยกันถึง 4 คน นั่นก็คือซอนนี่ เฟรโด ไมเคิล และคอนนี่ จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เกิดขึ้น เมื่อเขาถูกบีบคั้นจากดอนฟานุชี มาเฟียในพื้นที่ที่มาขอส่วนแบ่งในธุรกิจที่เขาทำอยู่ แต่แทนที่จะยอมจำนน วีโต้กลับเลือกที่จะลุกขึ้นสู้ เขาใช้ทั้งไหวพริบและความกล้าหาญกำจัดดอนฟานุชีอย่างแยบยล การกระทำในครั้งนี้เป็นที่ชื่นชอบของคนในชุมชนเป็นอย่างมาก หลังจากนี้ไม่ว่าคนในชุมชนมีปัญหาอะไรที่จัดการไม่ได้ วีโต้ก็จะคอยช่วยเหลือและรับหน้าที่เคลียร์ปัญหาให้เอง จนคนในชุมชนเรียกเขาว่าดอน และนี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างอาณาจักรของเขา ดอนวีโต้ สร้างอาณาจักรธุรกิจน้ำมันมะกอกและการพนัน โดยใช้ความฉลาดและการเจรจาต่อรองมากกว่าความรุนแรงทำให้เขาเป็นที่รู้จักในฐานะ The Godfather ผู้ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่มาขอในยามยาก แลกกับความจงรักภักดี แต่ธุรกิจของเขาจะไม่สามารถยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้เลย ถ้าปราศจากชั้นเชิงทางธุรกิจในเวลาไม่นาน เขาก็เริ่มเรียนรู้เรื่องนี้ เขาเริ่มเข้าใจผลดีของการตัดราคาสินค้าคู่แข่ง ในสงครามราคา สกัดกั้นสินค้าของคู่แข่งโดยการชักจูงเจ้าของร้าน ให้สั่งน้ำมันของพวกเขานั้นมาสต็อกจำนวนน้อย และในที่สุดเป้าหมายของเขาก็คือการบีบให้คู่แข่งเลิกกิจการไป หรือไม่ก็มารวมกับบริษัทของเขา จะมีใครปฏิเสธได้ว่าวิธีการเหล่านี้ไม่มีอยู่จริงในเกมธุรกิจของสังคม การค้าเสรี ซึ่งก็เป็นแค่ชื่อ วิธีการของดอนก็เหมือนกับการทำสิ่งที่เรียกกันว่าทุนนิยมผูกขาดนั่นเองครับ กลยุทธ์และแนวคิดในการทำธุรกิจของดอนวีโต คือการรักษาความสัมพันธ์กับพันธมิตรทางธุรกิจและลูกค้าอย่างแนบแน่น จากการที่เขามักจะ offer they can't refuse หรือยื่นข้อเสนอที่อีกฝ่ายไม่อาจปฏิเสธได้ ซึ่งมันไม่ใช่แค่คำขู่ แต่เป็นการสร้างโอกาสที่ทั้งสองฝ่ายได้ผลประโยชน์ร่วมกัน ยกตัวอย่างในซีนเปิดของหนัง ที่มีตัวละครสัปเหร่อมาขอให้ดอนช่วยจัดการคนที่ทำร้ายลูกสาวของเขา ซึ่งดอนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ เพียงแต่ในอนาคตที่ดอนต้องการความช่วยเหลือจากเขา ก็ต้องพร้อมช่วยเหลือโดยไม่ปฏิเสธ ในโลกความเป็นจริง เราจะเห็นตัวอย่างของการได้ผลประโยชน์ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบสมาชิกที่ผู้ซื้อได้รับโปรโมชั่นดีๆ เช่น ราคาที่ถูกลงจากผู้ขาย ส่วนผู้ขายเองก็ได้ลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำ เห็นไหมครับว่ามัน win-win ทั้งสองฝ่าย นอกจากนี้วิธีที่ดอนใช้ยังแสดงให้เห็นถึงการที่อีกฝ่ายให้ความเคารพมากกว่าการจำยอมเพราะถูกอำนาจกดขี่ ดอนวิโตเลยเป็นมาเฟียที่ต่างจากคนอื่น เขาเป็นนักเจรจาที่มีไหวพริบและชาญฉลาด ใช้ประโยชน์จากความจงรักภักดีทำให้เขากลายเป็นบุคคลที่ใครๆต่างเกรงกลัวและนับถือ แต่ชีวิตในเส้นทางเจ้าพ่อไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ การมาถึงของแก๊งโซรอสโซที่มายื่นข้อเสนอในการทำธุรกิจขายแป้งในพื้นที่ของดอน ซึ่งแน่นอนว่าเขาต้องปฏิเสธ เพราะดอนมองว่าแป้งจะทำให้ตระกูลเสียชื่อเสียงนำมาสู่สงครามแก๊งที่นองเลือดทำให้ดอนถูกลอบยิงหน้าร้านขายส้ม แม้จะรอดชีวิต แต่ก็บาดเจ็บสาหัสทำให้ในช่วงนั้น ลูกชายคนเล็กอย่างไมเคิลที่พยายามหลีกหนีชีวิตมาเฟีย ต้องกลับมาสืบทอดธุรกิจของครอบครัว ลูกชายคนโตอย่างซันนี่ก็ถูกรุมยิงจนพรุน ครอบครัวเต็มไปด้วยความโศกเศร้า และนั่นก็ถึงเวลาที่ดอนจะทวงสิ่งที่เขาต้องการจากสัปเหร่อนั่นคือให้เขาช่วยตกแต่งร่างพรุนๆของซันนี่ให้ดูดีเหมือนตอนมีชีวิตอยู่หน่อย แม้ในใจจะเต็มไปด้วยความเครียดแค้น แต่ดอนวิโตเลือกที่จะหยุดวงจรนี้ด้วยการขอสงบศึก ไม่ล้างแค้นแก๊งโซรอสโซ ในส่วนนี้มองว่าดอนรู้จักประเมินความเสี่ยงที่จะตามมา เพราะอาจต้องสูญเสียมากกว่าเดิม จนอาจไม่มีผู้สืบทอดธุรกิจต่อไปได้ ซึ่งนี่ก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง หากจะเปรียบกับการลงทุน ดอนวีโตก็เหมือนกับนักลงทุนที่ยอมขาดทุนในจุดที่ยอมรับได้ เพื่อป้องกันการสูญเสียที่ใหญ่กว่า ซึ่งกลับกันถ้าดอนโต้กลับก็เหมือนเป็นการเอาทรัพย์สินที่ประเมินมูลค่าไม่ได้อย่างครอบครัวไปเสี่ยง ที่ผลสุดท้ายอาจจะลงเอยด้วยการไม่เหลือใครเลย ในช่วงสุดท้ายของชีวิตวีโตส่งต่ออำนาจให้ไมเคิลลูกชายของเขา โดยเน้นเรื่อง loyalty หรือความจงรักภักดีต่อองค์กร และความเชื่อมั่นที่ยั่งยืน เช่น ถ้าคุณอยู่ในองค์กรแห่งหนึ่ง ที่คุณเชื่อมั่นว่าเป็นองค์กรที่ดี แต่มีใครที่ไหนไม่รู้มาว่าร้าย หรือด่าองค์กรของคุณแบบเสียหายหาย ถ้าคุณเป็นคนในองค์กรนั้น คุณก็พร้อมที่จะออกมาปกป้องชื่อเสียงขององค์กรใช่ไหมล่ะครับ สิ่งที่ดอนสอนไมเคิลก็คือการปลูกฝังความจงรักภักดีในอีกรูปแบบหนึ่ง นอกจากนี้เขายังสอนไมเคิลให้รู้จักกับความสำคัญของครอบครัว การวางกลยุทธ์ในระยะยาว และวางแผนผู้สืบทอด เพราะแม้ไมเคิลจะเป็นลูกชายคนเล็ก แต่เขากลับมีความเป็นผู้นำมากกว่าพี่ๆ ซึ่งหากเราเป็นผู้บริหารในองค์กรที่ต้องการการเติบโต เราก็ต้องเลือกคนที่มีความสามารถเหมาะสมกับตำแหน่งนั้นๆ มากกว่าอายุใช่ไหมล่ะครับ บั้นปลายชีวิตของเจ้าพ่อ The Godfather ก็เป็นเพียงแค่คุณปู่คนหนึ่ง ที่ใฝ่หาความสงบสุขและการได้อยู่กับครอบครัวเพียงเท่านั้น ก่อนที่ดอนวีโตจะเสียชีวิตอย่างสงบขณะเล่นกับหลานชายในสวน แต่ใครจะคิดล่ะว่าการเสียชีวิตของเขากลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามระหว่างครอบครัวมาเฟีย ดอนวีโตไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวละครในโลกภาพยนตร์ แต่เขายังเป็นตัวแทนของหลักการและกลยุทธ์ที่สามารถประยุกต์ใช้ในโลกธุรกิจได้อย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะ ได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องราวของ Don Vito Corleone คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วถ้าชอบคลิปเล่าธุรกิจจากหนังและซีรีส์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปด้วยประโยคเด็ดจากหนัง อย่างผมจะยื่นข้อเสนอที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้ Don Vito Corleone